นั้นอย่ามาถามนะว่าผมทำผิดอะไรนะ ปัญหาคือวันนี้นะถ้ายึดอำนาจมาแต่ตอนแรกนะครับแล้วก็ทำตามที่สัญญาก็จบแล้วประเทศก็ไม่ต้องวุ่นวายทุกวันนี้ ปัญหาอยู่ตรงนี้จะแก้รัฐธรรมนูญแก้ไม่แก้อะไรนั่นเนี่ยมันไม่ดีนะมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากที่ไม่รักษาสัญญา เด็กมันนึงลุกออกมาไง ถ้าทำตามสัญญาก็จบแล้ว ใช่ไหมครับ มึงอย่าไม่อะไรไม่คัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญส้นตีนถ้ารัฐธรรมนูญมันเขียนดีใครจะแก้รัฐธรรมนูญมันเขียนอย่างนี้นะมันสืบทอดอำนาจไม่มีความเป็นประชาธิปไตย มันปราบโกงตรงไหนใช่ไหมวันนี้ เพราะไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่าเพราะรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่าที่แม่งทำให้ทุกอย่างบิดเบี้ยวไปหมดมึงยังมาว่าไอ้พวกนี้แม่งกูจะขายใช่กูจะเอาชาติไปขายให้ใครอ่ะ นะที่มึงด่าว่ากูขายชาติเนี่ยกูถามเนี่ยกูจะขายชาติให้ใคร ใครจะซื้อมึงบอกกูหน่อยสิ แหกปากอยู่ได้ไอ้พวกขายชาติขายชาติขายตรงไหน ขายยังไงขายให้ใครเว้ยมึงออกข่าวมาเช้านี่แหกปากแล้วนะ พวกนี้พวกทำลายชาติพวกขายชาติล้มล้างรัฐธรรมนูญไม่ได้ พ่องตายกูรำคาญพวกนี้มากเลยนะกูอยากรู้ไงที่บอกกูขายกูขายใครวะขายยังไงเอาแก้รัฐธรรมนูญฉบับโซลอสยังไงวะกูว่ามึงแม่งตกอับจนแบบวันนี้ต้องโหนแหละนะครับ นะ หาแดกอะไรไม่ได้ต้อง เป็นอาชีพเป็นชนีไงต้องคอยโหนไงครับแล้ววันนี้คนไทยจะขายชาติแล้วคนไทยนะประชาชนมันขายชาติไม่ได้ ถ้ารัฐบาลขายชาติกูเชื่อมีจริง ประชาชนจะขายชาติยังไงกูจะถามนะกูไม่ได้คุมนโยบายสักอย่างนะ เขาแค่เรียกร้องเขาตามสิทธิ์ กูถึงรำคาญนะกูฟังพวกมึงแล้วไหมพวกมึงเจอกูได้ทุกเมื่อนะมาดีกว่านะมามึงเถียงกับกูมาเลยดีกว่านะที่มึงว่าเจ๋งๆนะมานะ มึงคัดตัวเจ๋งๆนะสลิ่มเอาแบบเจ๋งๆนะอย่าเอาแบบประเภทแหกปากเดี๋ยวไม่ได้กูต่อยปากกันนะรำคาญแล้วเถียงกันด้วยเหตุผลเนี่ยมานะกับสลิ่มทุกตัวดีกว่านะ ถ้าเถียงกันด้วยเหตุผลนะหักล้างเหตุผลมึงมาเลยนะแต่แหกปากไม่เอานะกูถีบเอานะปัญญาอ่อนนะ ประเทศชิบหายเลยวันนี้นะ นักธุรกิจทุกคนก็มองเห็นหายนะรออยู่ข้างหน้า บอกเลยนะวันนี้นักธุรกิจทุกคนมองเห็นหายนะรออยู่ข้างหน้าวันนี้โลกมันไม่ได้กว้างเหมือนสมัยก่อนโลกมันแคบลงเราไม่สามารถอยู่คนเดียวบนโลกวันนี้ได้เราต้องปรับตัวปรับประเทศเรานะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันเพื่อจะต่อสู้กับ สังคมโลกเขา มึงยังมา ทำลายชาติทำลายชาติปกป้องทหารมึงก็พูดอยู่แค่นี้ไม่ทำเหี้ยอะไรแล้ววันนี้เขาค้าขายกันทั่วโลกเห็นแล้วคนจีนแม่งขายกันไปทั่วโลกทำเงินแม่งแสนล้าน วันเดียวนะครับ การขายออนไลน์ของแจ็คหม่าทำเงินถึงแสนล้านพวกมึงยังต้องมานั่งแจกเงินให้ประชาชนไปเที่ยวอยู่เลย นะประเทศชิบหายกับพวกสลิ่มเนี่ยแหละไม่มีเหี้ยอะไรก็นะวันนี้มา ประชาชนนะนักศึกษาที่ออกมาเขาไม่ได้แบ่งแยกเขาเรียกร้องสิทธิ์ เขาเห็นความไม่ชอบมาพากลของรัฐบาล เห็นนโยบายที่ผิดพลาดเขาเลยออกมาชุมนุมเรียกร้องประท้วง แต่ไอ้พวกเฮียจังไรก็มามึงแม่งฝ่ายเหลืองมึงฝ่ายแดงมึงเฮียอะไรคือพวกเฮียเนี่ยนะวุ่นวายเพราะพวกมึงนะทำผิดกฎหมายก็พวกมึงเนี่ยนะครับ แต่พวกกูออกไปเนี่ยก็โอเคละมันอาจจะ วุ่นวายหน่อยที่คนมาชุมนุมกันเยอะแต่เขาชุมนุมด้วยความสงบ เขาไม่ได้ทำลายข้าวของ เขาชุมนุมเพื่อจะส่งสัญญาณเตือนรัฐบาลเฮ้ยกำลังบริหารงานผิดพลาดแต่พวกมึงก็แหกปาก ขายชาติขายชาติแบ่งแยกชังชาติล้มสถาบันก็คิดอยู่แค่นี้นะ มึงจะพยายามผลักดันคนอื่นให้ไปเป็นศัตรู แล้วก็ถ้ามึงไม่พอใจก็ไล่เขาออกประเทศอีกส้นตีนนะครับนะ กูทั้งรำคาญนะ รำคาญพวกสลิ่มพวกนี้นะ ทำไมต้องสร้างความแตกแยก ทำไมไม่คุยกันด้วยเหตุผลทำไมไม่สู้ด้วยเหตุผลนะ พวกมึงไม่มีเหี้ยอะไรกูเห็นไหมมีแต่เหลืองถอยอ่ะ ออกมาทำร้ายทุบตีชาวบ้าน ล้อมรถเขา นะ เหลืองถอยไอ้เหี้ย นะ มึงกำลังทำลายสีเหลืองนะซึ่งเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ นะครับ ครองราชย์ในหลวงร.9 60 ปีคนไทยใส่เหลืองอย่างภาคภูมิใจ แต่วันนี้นะกำลังมีพวกตัวอาปีจังไรเอาสีเหลืองมาทำลาย ใส่สีเหลืองแล้วถอย ทำร้ายชาวบ้านครับมันน่าชื่นชมตรงไหนวะทำไมจะต้องแบ่งแยกครับ ทำไมไม่สู้กันด้วยฝีมือครับ เพราะหลวงร.9ท่านอยู่บนฟ้า จะเอามาเล่นทำไม รักท่านก็จะดึงท่านลงมา วันนี้ท่านไม่อยู่แล้วการที่พวกมึงชูรูปพ่อหลวงร.9แล้วไล่กระทืบชาวบ้านนะมึงว่ามันเป็นการปกป้องหรือมึงเป็นการหมิ่นจังไรยิบหายเลยนะใครชูรูปแล้วไปไล่ทุบตีชาวบ้านเนี่ยมันต้องโดนดำเนินคดีนะ แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองกลับเพิกเฉยในที่ประชาชนมาชุมนุมกันอย่างสงบเสือกโดนดำเนินคดี การวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ สังคมประชาธิปไตยนะ การวิพากษ์วิจารณ์นำเสนอเป็นเรื่องปกติมากเลยนะแต่ว่าการที่แม่งไล่กระทืบชาวบ้านเนี่ยแม่งไม่มีที่ไหนก็ทำหรอกครับนะ มึงจะอ้างอะไรสิทธิ์อะไรในการไปไล่กระทืบชาวบ้านหรือว่าไปปิดล้อมรถเขาหรือว่าไปสกัดกั้นเขา เขาก็คือคนไทยคนหนึ่งมึงไม่มีสิทธิ์เลยนะที่จะไปละเมิดเขาด้วยนะครับกูไม่เข้าใจนะ ว่ามันมีกฎหมายข้อไหนอนุญาตให้ล้อมรถชาวบ้านก็ได้สิ่งเหล่านี้นะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับก็นายประยุทธ์ยึดอำนาจมาแล้วไม่รักษาสัญญากันนั่นเองก็รู้อยู่สมัยก่อนคนไทยทะเลาะกันเรื่องอะไรก็แก้ตรงนั้น สมัยก่อนกูเห็นเหอจะสร้างความปองดองออกพรบปองดองเชิญนักการเมืองมาพูดคุย ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาหรอไม่มีส้นตีนอะไรขึ้นมาเลยนะได้พรรคการเมืองมาพรรคหนึ่งมาสืบทอดตัวเองให้มีอำนาจแล้ววันนี้นะสิ่งที่ประชาชนนักศิษย์นิสิตนักศึกษานักเรียนก็ออกมาเนี่ยมันคือความชอบธรรมถ้าปล่อยไว้ประเทศไปไม่รอด นะนานาชาติก็ดูถูกเหยียดหยามประเทศเราขนาดไหนไม่มีความเจริญล้าหลัง นะครับฉะนั้นหลายอย่างมันต้องปฏิรูปประเทศเราเนี่ยนะ มันต้องส่งเสริม การแบ่งปัน แบ่งปันทรัพยากรอย่างเป็นธรรม ไม่ใช่เอาไป ยึดไว้กับคนใดคนหนึ่งนะครับนโยบายที่แม่งนะครับขายชาติที่สุดเลยครับก็คือการ ให้สัมปทานกับต่างชาตินะคือนโยบายขายชาติ แต่ประชาชนไม่มีใครขายชาติได้หรอกครับ นะฉะนั้น อย่าพูดใกล้ๆเดี๋ยวกูจะตบปากให้นะครับนะอีดวก นะครับเลิกด่าคนอื่นขายชาตินี่มึงเนี่ยนะครับ กำลังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาชาติ ประชาชนไม่มีใครขายชาติได้มีแต่รัฐบาลขายชาติ เพราะรัฐบาลมีอำนาจ ออกกฎหมายเอื้อประโยชน์ ให้สิทธิพิเศษ นะครับ ให้ใช้ทรัพยากรให้ผูกขาด สิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับที่คือการขายชาติแดก เพราะตัวเองจะได้อะไรครับเงินใต้โต๊ะไงล่ะครับ ประชาชนจะขายชาติที่อะไรเขาก็แค่เรียกร้องสิทธิ์กูดูข่าวเมื่อกี้นะครับนะจริงวันนี้ตั้งใจจะไม่ไลฟ์หรอกครับจะเตรียมมีงานจะต้องทำต่อ แต่พอเห็นข่าวมึงแล้วกูคันตีนน่ะแค่นี้แล้วกันนะ ก็เลยขอหน่อยแล้วกันนะครับ เอาจัดหน่อยขอด่าหน่อยแล้วกันนะอีดวกนี่ชักเริ่มเยอะนะครับ กูเห็นมึงแหกปากโคมโคมโคมออกทีวีนะมึงจะตะคอกทำส้นตีนอะไรพูดดีๆไม่ได้หรือไง ฉะนั้นเลิกนะอย่าให้ได้ยินอีกนะ อย่าเที่ยวไปโจมตีว่าใครเขาขายชาติ นะครับ มึงนี่แม่งมันโง่เง่าไม่รู้เหี้ยอะไรเลยครับ แหกปากอย่างเดียว แล้วก็โจมตีแต่ชาวบ้านเขาไม่มีใครเขาโจมตีมึงเลยมั้ง มีแต่เขานะครับ พูดถึงว่าอะไรที่มันไม่ดีของรัฐบาล อะไรที่เขาอยากให้แก้ นะครับถ้ามึงบอกรัฐบาลดีมึงเอาผลงานรัฐบาลมาคุย แต่ไม่ใช่ทำตัวเป็นหมา ไล่กัดชาวบ้าน นะครับพวกกูนะครับวิจารณ์ผลงานรัฐบาล ในสิ่งที่รัฐบาลผิดพลาด มันเป็นหน้าที่ของประชาชน ถ้าพวกมึงคิดว่ารัฐบาลนี่ดีมึงก็ช่วยกันขนผลงานรัฐบาลมาคุย เอามาอวด มาชื่นชมว่าโอ้รัฐบาลชุดนี้มีนโยบายอะไรที่ดีบ้าง แต่ไม่ใช่มาไล่กัดพวกกูอีส้นตีน นะครับพวกเหี้ยนี่ไม่มีอะไรครับมาไล่ทำร้ายชาวบ้านใส่ร้ายชาวบ้านสถาปนาตัวเอง ใช่ไหมสถาปนาตัวเองว่าคือกูคือคนที่รักชาติ กูคือคนที่ปกป้องสถาบันนะครับใครที่แม่งอยู่ตรงข้ามพวกมึงคือคนขายชาติ กูหมั่นไส้มึงมานานแล้วอีดวกกูบอกแค่นี้แล้วกันนะครับ มึงพูดมาสิว่ารัฐบาลนี่ดียังไง กูจะอยากจะฟังดูเผื่อกูจะเปลี่ยนใจไปชอบรัฐบาลบ้าง แต่มึงไม่เคยพูดเลยมึงด่าแต่กู มึงด่าแต่กูว่าเลว ล้มเจ้า ขายชาติ ไม่มีใครล้มหรอกครับ ผมยังไม่เคยได้ยินเลยว่าใครจะนะผมก็บอกสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะต้องอยู่คู่กับสังคมไทย แต่ทำยังไงนะครับให้มันสง่างามเพราะวันนี้ทุกอย่างมันเสื่อมทรามอย่าบอกนะว่าไม่รู้ เรากำลังจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น มั่นคงแข็งแรงขึ้น สง่างามขึ้น เป็นสากลขึ้นทั่วโลกยอมรับ ไม่ใช่ลากประเทศลงเหวเหมือนทุกวันนี้ดังนั้นอย่าแบ่งแยก คนเรานะครับอำนาจนะครับมันต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ แต่ไม่ใช่มีอำนาจและใช้อำนาจตามอำเภอใจ ใครมันจะทนไหววะ การเป็นประชาชนนะครับ ก็ทำหน้าที่ของประชาชน การเป็นชนชั้นปกครองก็ต้องทำหน้าที่ของชนชั้นปกครอง แต่ผู้นำที่ดีนะ ต้องมี คุณธรรม ไม่ใช่บ้าอำนาจ ไม่ใช่ทำอะไรตามใจตัวเอง เพราะนั่นคือหนทางแห่งความเสื่อม อำนาจมันหอมหวาน แต่อำนาจมันต้องมากับความรับผิดชอบ ไม่ใช่ใช้อำนาจตามอำเภอใจนะเว้ย แล้วก็เลิกทวงบุญคุณประชาชนครับ ประชาชนทุกคนช่วยกันสร้างชาติไม่ใช่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของชาตินี้ นะมึงเลิกเพ้อเจ้อสักที นะกูรำคาญ ชาติเป็นของคนไทยทุกคนทุกคนล้วนมีส่วนในการสร้างชาตินะมึงอย่าผูกขาดกับการเป็นเจ้าของประเทศ ไม่เคยมีใครติดหนี้บุญคุณใคร ทุกคนต้องช่วยกันทุกคนต้องทำหน้าที่ถ้าพูดถึงการปกป้องรักษาชาติคือบรรพบุรุษทุกคนนะครับ ทหารเลวยันแม่คือแม่ครัวนะครับต้องช่วยกันสร้างชาติชาวไร่ชาวนาปลูกข้าวไปเป็นเสบียงให้ทหารไปรบในสงครามลูกหลานชาวบ้านถูกเกณฑ์ไปรบล้มตายมหาศาล พวกเขาต้องถูกกล่าวถึงด้วยนะครับนั้นผมฟังพวกนี้แล้วกูสะอิดสะเอียนน่ะกูบอกแค่นี้แล้วกันนะครับ ดังนั้นยังไงแล้วแต่นะครับ วันนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนทำหน้าที่ หน้าที่ของคุณคืออะไรอ่ะคุณรู้หน้าที่คุณหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ ผมในฐานะเป็นประชาชนธรรมดาผมก็มีหน้าที่ทำมาหากินเสียภาษี แต่มึงมีหน้าที่อะไรกันล่ะครับ มึงทำหน้าที่มึงดีหรือยัง ก่อนที่จะกล่าวหาคนอื่นประชาชนไม่ใช่ทาสนะเว้ย ทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันไม่ใช่เหรอ